สวัสดีจ้า อ่า สิพามาอัปเดตนะคะ แตงโมนะคะ ที่พาเบิ้งงวดที่แล้วนะคะเนาะ งวดที่แล้วพามาเบิ้งตอนอ่าได้สิบกว่ามือนะคะเนาะ ตอนนี้จะพามาอัปเดตนะคะ ตอนนี้ ไปถึงไหนแล้ว พี่น้องจ๋าใกล้สิได้เก็บแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะดกดกเลยพี่น้อง ใบทับอยู่นะคะเนาะ พาเบิ้งนะคะเนาะ พี่นะคะ ตัวโตดกๆทั้งนั้นเลย ลูกใหญ่ๆนะคะ อ่าประมาณ ลูกใหญ่อีหลีนี่ก็สิประมาณสี่หาโลเนาะค่ะเนาะ สี่โลสามโลประมาณนี้ค่ะ แตงโมนะคะเนาะใบปกอยู่นะคะงามแห้งพี่น้อง ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะ ปลูกวันนี้นะคะ แตงโมพันธุ์ไทม์อัพนะคะพี่น้อง ไทม์อัพ ใส่เวลาในการปลูก อ่า แล้วแต่รุ่นนะคะบางบาง บางช่วงเป็นกับอากาศก็จะประมาณห้าสิบห้าวันเนาะ ถ้าเป็นบางอากาศไม่ค่อยดีก็จะพูดละค่ะ หกสิบมือขึ้นพูดนั้นเนาะ นะคะ อันนี้คือคือหลายดกแห้งนะคะพี่น้องจะเห็นว่าใบเขาแอบเขาจะลูกๆเขาจะแอบอยู่นี่นะคะเนาะ เนี่ยนะคะ ดกดกแห้งแล้วก็ใหญ่น้ำนะคะเนาะ นี่นะคะใบจะปกอยู่เลยนะคะ อัปเดตมาให้เบิ้งอันนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อาจจะแบกเบิ้งก็ไม่ได้นะคะเพราะว่านกหลายนะคะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะ คือหลายแห้งนะคะดกแห้งจะบอกว่าดกแห้งนะคะประสบความสำเร็จยากมากเลยนะคะ ใบก็จะปกอยู่เนี่ยพี่น้อง นี่สีเนาะค่ะเนาะ จะแบกให้เบิ้งอ่า ของละสองลูกสามลูกนะคะ กองกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ดกแห้งเนี่ยมุมเก่ามุมเดิมที่เคยถ่ายให้เบิ้งนะคะพี่น้อง มุมเก่าที่ถ่ายให้เบิ้งงวดนั่นแหละค่ะตอนนี้ คือจะหอดเวลากำหนดเก็บแล้วนะคะจุดนี้ เพราะว่าอากาศดีนะคะ กำหนดเก็บอันนี้ได้ห้าสิบ ห้าสิบห้ามือเองนะคะเนาะพี่น้อง ห้าสิบห้ามือได้เก็บแล้วนะคะ อีกเมื่อกี้มือนะคะจะได้เก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวมือมือมือเก็บขึ้นรถนะคะจะพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเนาะ บ่ต้องห่วงว่าบ่มีอ่าตลาดรับนะคะเพราะว่าอันนี้ก็จองเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเนาะ จองเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะพี่น้อง หลายแห้งแบบดกแห้งนะคะประสบความสำเร็จแห้งนะคะ เต็มเลยนะคะ คือใบโป๊กอยู่นะคะ นะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งข้างในอีกค่ะ ข้างหน้านะคะอันนี้คือมุมเก่าเมื่อเดิมที่ถ่ายให้เบิ้งตอนปลูกใหม่ๆนะคะที่ได้สิบกว่ามือนะคะ นี่บ้านหลังเก่าหลังเดิมนะคะบ้านบ้านสวนนะคะเนาะ อันนี้คือบ้านสวน เดี๋ยวจะว่า ไปถ่ายหมองอื่นมานะคะหมองเก่าค่ะ อันนี้กระซ้าหอยนะคะที่เลี้ยงหอย ที่เขาปล่อยหอยลงนะคะเนาะสูบน้ำจากสามาแห้งหมดเลยพี่น้องหอยตายหมด อ่าว่าเป็นยังค่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงใหม่นะคะเนาะ อันนี้คือปลูกแตงโมก่อนนะคะเนาะ อ่าเดี๋ยวให้เบิ้งอีกหม่องนึงนะคะเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งหม่องนี้นะคะเนาะหม่องนี้คือน้ำขังนะคะฝนตกมาน้ำขัง นะคะ น้ำขังเขี้ยเขี้ยตายนะคะพี่น้องต้นตาย จะเหลือแตะลูก จะเหลือแตะลูกแตงโมแล้วค่ะ เต็มเลยนะคะเกลือที่เขาไปทายมาหันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใบปกยูเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้คือคือใบเขาต้นเขาตายเขี้ยเขาตายนะคะ น้ำน้ำขังอยู่หมองนี้นะคะ อันนี้คือ ของน้ำขัง ให้มาเบิ่งว่าลูกแตงโมที่อยู่ที่เขาไปทายบางหันเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นแต่ว่าอ่าใบปกอยู่นะคะเนาะ กองกันอยู่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือคือ อ่า ต้นมันตายนะคะลูกเขาก็เลยประท่านเติบโตนะคะ ตายก่อนที่เขา จะเก็บนะคะเนาะ คือดกมากจะบอกว่าดกมากๆนะคะ นี่อันนี้คืออยู่ข้างหน้านะคะที่อ่ามองมีน้ำขังนะคะ เนี่ยค่ะอันที่ น้ำบ่ท่วมนะคะเขาก็จะลูกใหญ่ น้ำบ่บ่ขังลูกบ่ตายนะคะ นี่เขาก็อยู่แบบนี้นะคะกองกันอยู่แบบนี้แหละ พี่นะคะ สามหน่วยสี่หน่วยแต่ละหม่องนะคะเนาะ โอ้นะคะกองกันเต็มเลย แนมเห็นดำๆมาแม่นเบิดเลยนะคะแตง เต็มเลยนะคะเนาะ พี่น้อง วันนี้นะคะบ่โดนบ่โดนนะคะแค่หาซิบก็มือก็ได้เก็บแล้วนะคะเนาะบ่โดน ต้องบอกว่าแล้วแต่อากาศแล้วแต่สภาพพื้นที่น้ำนะคะเนาะบ่ได้ตายตัวว่าต้องเก็บ เท่านี้เท่านี้นะคะ กำหนดมือบ่ได้นะคะ ถ้าอากาศดีก็กระสุกไว้นะคะ อันนี้กระสุกไว้นะคะถือว่าสุกไว้ เดี๋ยวจะ มาเก็บแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวมือเก็บนะคะจะพามาเบิ้งอีกเทื่อนึงนะคะตอนขึ้นรถนะคะเนาะ ค่ะจะได้กระฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำค่ะสวัสดีค่ะ